สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News อนุชายัน ปลดเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ ยึดมติมหาเถรสมาคม ดำเนินการตามขั้นตอน ที่ทำเนียบรัฐบาล นายอนุชา นาคาศัย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ในฐานะกำกับการดูแล สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีประชาชนคัดค้านมติมหาเถรสมาคม ปลดเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ ว่าเรื่องนี้อยู่ที่มติที่ประชุม มหาเถรสมาคม ทุกอย่างดำเนินการถูกต้องตามขั้นตอนไม่มีอะไรอย่างอื่น เมื่อถามถึงกรณีที่จะมีประชาชนบางส่วน มายื่นหนังสือทวงถามเรื่องดังกล่าวจากรัฐมนตรี นายอนุชากล่าวว่า เรื่องนั้นก็ค่อยว่ากัน ขอย้ำว่าเรื่องดังกล่าวอยู่ที่คณะสงฆ์เป็นมติของมหาเถรสมาคมไปแล้ว นายกเผย ผู้ปกครองแจ้งความจำนงให้บุตรหลานฉีดวัคซีน 3.6 ล้านคน คิดเป็น 70% นักเรียน 12 ปีขึ้นไป พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้โพสต์ข้อความบน Facebook ส่วนตัวว่า เป็นอีกหนึ่งวันที่เป็นหมุดหมายสำคัญในการต่อสู้กับโควิด-19 เพื่อนำไปสู่การเปิดเมือง เปิดประเทศ นอกจากวันนี้ยอดผู้ติดเชื้อจะลดต่ำลงกว่า 10,000 คนแล้ว พร้อมกับยอดผู้เสียชีวิตต่ำกว่า 100 คน ซึ่งเป็นสัญญาณของสถานการณ์ที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง วันนี้ยังเป็นวันเริ่มต้นการฉีดวัคซีนโควิด-19 ให้กับลูกหลานของเรา คือนักเรียนทั่วประเทศที่มีอายุ 12 ปีขึ้นไป ซึ่งในช่วงเช้าผมได้ไปเปิดงาน Kick Off สร้างเกราะป้องกันด้วยวัคซีนเด็กปลอดภัย เรียนอุ่นใจต้อนรับเปิดเทอม ร่วมกับผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงสาธารณสุข ณ โรงเรียนพิบูลอุปถัมภ์กรุงเทพ โดยกระทรวงศึกษาธิการได้แจ้งว่า มีผู้ปกครองแจ้งความจำนงให้บุตรหลานฉีดวัคซีนแล้วจำนวนกว่า 3.6 ล้านคน คิดเป็น70%ของนักเรียนที่มีอายุ 12 ปีขึ้นไป ประมาณ 5 ล้านคน โดยจะมีการจัดสรรวัคซีนให้กับทุกจังหวัดที่ได้ฉีดภายในเดือนตุลาคมนี้ ซึ่งไม่มีกำหนดระยะเวลาการสิ้นสุดการฉีด ดังนั้นหากมีผู้แสดงความจำนงเพิ่มเติม ก็จะดำเนินการฉีดให้ได้ สำหรับกลุ่มนอกระบบการศึกษา รวมทั้งเด็กเรียนที่บ้านหรือโฮมสคูล ก็สามารถติดต่อหรือลงทะเบียนขอรับการฉีดวัคซีนได้ ที่โรงพยาบาลที่รักษาประจำ หรือโรงพยาบาลใกล้บ้านได้เช่นกัน ส่วนเด็กนักเรียนที่ยังไม่ได้รับการฉีด ก็จะไม่เป็นเงื่อนไขในการรับการศึกษาแต่อย่างใด การฉีดวัคซีนสำหรับเด็กจะใช้วัคซีนไฟเซอร์ที่รัฐบาลสั่งซื้อและได้รับมาแล้ว 2 ล้านโดส และกำลังจะเข้ามาอีก 8 ล้านโดส ซึ่งเป็นวัคซีนที่สำนักคณะกรรมการอาหารและยา กระทรวงสาธารณสุข รับรองให้สามารถฉีดให้ผู้ที่มีอายุ 12 ปีขึ้นไปได้ และในการต่างประเทศก็มีการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กลุ่มเด็กมาแล้วในหลายประเทศ ผลการศึกษาพบว่ามีความปลอดภัยสูง และมีประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้อได้เป็นอย่างดี ซึ่งการฉีดเข็มที่ 2 ก็เหมือนกับการฉีดของผู้ใหญ่ และมีระบบติดตามอาการและความปลอดภัยเช่นเดียวกัน การฉีดวัคซีนโควิดให้กับเด็กนักเรียนทั่วประเทศ จะทำให้เราสามารถเปิดสถานศึกษาได้ ให้นักเรียนได้กลับไปสู่บรรยากาศการเรียนตามปกติแบบ New Normal ที่สำคัญอย่างยิ่ง มันสำคัญต่อการพัฒนาการเรียนรู้ตามวัย ที่ไม่ต้องจ้องแต่หน้าคอมตลอดทั้งวัน โดยไม่ได้เจอเพื่อนและคุณครู และจะได้ทำกิจกรรมอื่นๆในโรงเรียนที่จำเป็น และมีประโยชน์ต่อการสร้างเสริมศักยภาพด้านต่างๆ และที่สำคัญช่วยปกป้องอนาคตของชาติจากโรคร้าย สามารถร่วมทำกิจกรรมนอกบ้านกับครอบครัวได้ โดยไม่ต้องกังวลเหมือนก่อน ซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้มีเป้าหมายทางการเปิดประเทศของเราประสบความปลอดภัยและยั่งยืน รัฐบาลเดินหน้าโครงการโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริด หวังผลิตเชิงพาณิชย์ ลดซื้อไฟฟ้าจากต่างประเทศ ที่ทำเนียบรัฐบาล นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวในรายการแจ้งให้เคลียร์กับทีมโฆษกรัฐบาล ถึงกรณีรัฐบาลเดินหน้าโครงการ โรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริด ว่าความคืบหน้าการผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยพลังงานสะอาด ส่วนหนึ่งของนโยบายรัฐบาล ที่มุ่งเน้นให้เศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทย เป็นสังคมที่ผลิตคาร์บอนต่ำ เน้นการใช้พลังงานสะอาด โดยได้ตั้งเป้าหมายไว้ว่า สัดส่วนการผลิตไฟฟ้าใหม่ จะต้องเป็นสัดส่วนของพลังงานสะอาดไม่น้อยกว่า50%โครงการล่าสุดที่กำลังจะเปิดจ่ายไฟฟ้าในเชิงพาณิชย์ คือโครงการโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริด ที่อยู่ในพื้นที่เขื่อนสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี โดยได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาล เมื่อเดือนตุลาคมปี 62 คณะรัฐมนตรีได้สนับสนุนงบกลาง 643 ล้านบาท สำหรับการก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ แบบมีทุ่นลอยน้ำดังกล่าว ซึ่งเป็นโครงการที่ร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำ เขื่อนสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี วงเงินลงทุนรวม 2,265 ล้านบาท คาดว่าจะสามารถผลิตไฟฟ้าได้ 87.53 ล้านหน่วยต่อปี รองรับความต้องการการใช้ไฟฟ้าในจังหวัดอุบลราชธานี และจังหวัดในพื้นที่ภาคอีสาน ที่มีจำนวนความต้องการเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง และมากไปกว่านั้น ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเอง ก็ยังเดินหน้าทำโครงการในพื้นที่เขื่อนอุบลรัตน์และเขื่อนอื่นๆทั่วประเทศ โดยมีเป้าหมายกำลังผลิตรวมแล้ว 2,725 เมกะวัตต์ ภายในปี 2580 อีกด้วย ซึ่งตั้งเป้าไว้ว่าเราจะต้องสามารถลดการซื้อไฟฟ้าจากต่างประเทศ ส่งเสริมและผลิตไฟฟ้าจากพลังงานสะอาด ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ โดยจะใช้พื้นที่อ่างเก็บน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุด อธิบายง่ายๆ อย่างโครงการโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำแบบไฮบริดนี้ เขื่อนสิรินธรในปัจจุบัน มีโรงไฟฟ้าพลังน้ำในเขื่อนสิรินธรอยู่แล้ว แต่เพื่อเป็นการใช้พื้นที่ในอ่างเก็บน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุด ก็จะมีการติดตั้งทุ่นลอยน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ ในพื้นที่เขื่อน ก็เท่ากับว่าในเขื่อนสิรินธรจะสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้จากพลังงานโซลาร์เซลล์และพลังงานแสงอาทิตย์ นี่เป็นความคืบหน้าส่วนหนึ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมนี้ จะสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าในเชิงพาณิชย์ได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ